เดี๋ยวมาดูวิธีการตั้งค่าแจ้งเตือนความร้อนนะครับ พอความร้อนมันสูงมันก็จะกระพริบกระพริบแบบนี้นะฮะ การตั้งค่าแจ้งเตือนความร้อนสำคัญมากเลยครับ เป็นจุดกำเนิดของเกจตัวนี้เลยนะครับ มันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เลยครับ เพราะว่าปัญหาหลักๆที่ทำให้เครื่องยนต์เสียหายส่วนใหญ่เกิดจากความร้อนตรงนี้นี่แหละครับ คนที่เคยโดนปัญหาความร้อนเนี่ยเจ็บแค่ไหนเสียเท่าไหร่จะรู้ดีนะครับเหมือนผมเนี่ยนะฮะ จึงไม่อยากให้มันเกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกน้ำดันต้องไปปาดฝาผ่าเครื่อง สูบติดก้านคด ส่วนใหญ่นะครับเกิดจากความร้อนทั้งหมดเลยนะครับ สาเหตุส่วนใหญ่ๆก็เป็นพวกระบบหม้อน้ำเนี่ยครับไม่สมบูรณ์ หม้อน้ำรั่ว หม้อน้ำแตก สายน้ำรั่ว สายน้ำแตก พัดลมไม่ทำงาน พัดลมทำนอนทำงานช้า ลืมปิดฝาหม้อน้ำ วาล์วน้ำตายไม่ยอมเปิดไม่ยอมปิด น้ำน้อยเกินไปตะกันในระบบน้ำ เจอแน่นอนครับทุกคนครับ รอแค่วันไหนแค่นั้นเอง รู้ก่อน แจ้งเตือนก่อน ป้องกันก่อนดีกว่าไหม ถามใจดูนะครับเพื่อนๆ การแจ้งเตือนนี้จะเป็นการผ่อนหนักให้เป็นเบาได้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูวิธีการตั้งค่ากันเลยนะครับ อันดับแรกให้เพื่อนๆไปดูค่าสูงสุดของอุณหภูมิหม้อน้ำนะครับ ตอนที่มันทำงานปกตินะ ว่ามันเท่าไหร่ รถแต่ละคันมันมีค่าไม่เท่ากันครับ เพื่อนๆก็ต้องดูก่อนนะครับ ส่วนของ F1D Smart Gauge นะครับ เราสามารถเข้าไปดูค่าสูงสุดของมันได้จากตรงนี้นะครับ ก็ไปที่ Setting แล้วก็เลื่อนไปที่ Peak Record อ่า เพื่อนๆดูที่พารามิเตอร์ที่ชื่อว่า Water Temp ตรงนี้นะครับ ค่าสูงสุดของมันก็คือ สองร้อยสิบสี่ องศานะครับ ของเพื่อนๆอาจจะแตกต่างออกไปนะ ซึ่งเราจะดูของตัวเองนะ ของใครของมันนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไปตั้งค่ากันครับ กดปุ่มตรงกลางค้างไว้ Setting แล้วก็เลือก Special Alarm นะครับ ในค่า default ของโรงงานจะมีพารามิเตอร์ตัวหนึ่งที่ถูก Setting ไว้นะครับ ชื่อว่า Water Temp ตัวนี้นะครับ ถ้ามันไม่มีเพื่อนๆก็กดปุ่มตรงกลางมานะ แล้วก็เลื่อนขึ้นลงเพื่อหาคำว่า Water Temp ตัวนี้ เสร็จแล้วเลื่อนตรงกลางไปเรื่อยๆครับ ไปหาคำว่า Max ตรงนี้ ค่า default จากโรงงานเซตมาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะครับ ในที่นี้ผมสมมุติว่ารถของผมมันใช้งานปกติ แล้วผมดูจาก Peak Record มาแล้วว่ามันอยู่ที่สูงสุดที่ หนึ่งร้อย องศาอย่างนี้นะครับ เวลาตั้งตั้งแจ้งเตือนนะครับ เราให้บวกไปสัก สอง องศาหรือ สาม องศาแบบนี้นะครับ เป็น หนึ่งร้อยสาม องศาประมาณนี้นะครับ ซึ่งเรารู้อยู่แล้วนะครับว่ารถของเราถ้ามันมันขับปกติ มันก็จะไม่เกิน หนึ่งร้อย องศาอยู่แล้วนะครับ เราก็เลยตั้งมาที่สักเผื่อตั้งเผื่อไว้สัก หนึ่งร้อยสาม องศาอย่างนี้นะครับ ถ้าอุณหภูมิของมันเกิน หนึ่งร้อยสาม องศา แสดงว่ารถของเราน่าจะผิดปกตินะครับ ให้มันแจ้งเตือนเราแล้วเราก็จอดรถดูนะฮะ โอเค ก็เลยเป็นที่มาของการตั้งเผื่อสัก สาม องศา สอง องศานี้นะครับ จากนั้นกดปุ่มตรงกลางค้างไว้ครับ เราจะออกแล้ว กดตรงกลางค้างไว้ มันจะให้เราเซฟนะครับ กด yes นี่นะฮะ อ่ะ ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยครับ เดี๋ยวพอมันเกิน หนึ่งร้อยสาม องศา มันก็จะมี alarm แบบนี้ครับ เนี่ยฮะ พอมันขึ้นมามันก็แจ้งเตือนแบบนี้นะครับ โอเค เพื่อนๆที่สนใจ สมาร์ทเกจ ก็ทักมาที่เพจ F1D Dracing นะครับ